วันนี้เราอยู่กันที่หัวข้อที่ 7 แล้วนะครับ เรื่องของวิธีการดำเนินงาน หัวข้อนี้น่าจะเป็นหัวข้อที่ต้องกรอกข้อมูลค่อนข้างเยอะมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนของกิจกรรม สวัสดีครับมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการพัฒนาโครงการ วันนี้เราอยู่กันที่หัวข้อที่ 7 แล้วนะครับ เรื่องของวิธีการดำเนินงาน หัวข้อนี้น่าจะเป็นหัวข้อที่ต้องกรอกข้อมูลค่อนข้างเยอะมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนของกิจกรรม นะครับ ในหมวดนี้นะครับจะมีข้อมูล 2 ส่วนที่เราจะต้องกรอกก็คือกิจกรรมกับงบประมาณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการกรอกข้อมูลในส่วนนี้จะเป็นอย่างไร วิธีการก็คือให้เรามาคลิกเครื่องหมายบวกที่คำว่าเพิ่มกิจกรรมตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะขึ้นมาเป็นช่องให้เรากรอกนะครับ ชื่อกิจกรรมนะครับ ให้เราระบุชื่อกิจกรรมลงไป อย่างโครงการที่เราออกแบบไว้กิจกรรมแรกนะครับ น่าจะเป็นการประชุม ของคณะทำงานนะครับ พิมพ์ว่าชื่อกิจกรรมไปเลยนะครับ ประชุม คณะทำงาน ถ้าเราออกแบบการประชุมไว้หลายครั้งก็อาจจะระบุครั้งไปด้วยก็ได้นะครับ ครั้งที่1นะครับ แล้วก็ระบุรายละเอียดขึ้นไปนิดนึงเพื่อ จัดตั้ง คณะทำงาน ไปนะครับพิมพ์ผิดนะครับ คณะทำงาน จัด ทำ แผน และ กำหนด แนวทางการ ดำเนิน โครงการนะครับ นี่คือชื่อกิจกรรมนะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่ดำเนินงานนะครับ เราจะทำช่วงไหนออกแบบไว้คร่าวๆนะครับ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับกำหนดไว้สักวันที่ 20 พฤษภา ประชุมวันเดียวก็ วันเดียวถึงวันเดียวเลยนะครับ 20 พฤษภารายละเอียดกิจกรรมแนะนำให้ นะครับคำนี้ขึ้นมานะครับ เป็นกำหนดว่าเราจะทำอะไรนะครับ อธิบาย นะครับ คณะ เป็นการประชุม คณะทำงาน ครั้งที่ 1นะครับ เพื่อ จัดตั้ง คณะทำงาน นะครับ แล้วก็อาจจะระบุรายละเอียดสักนิดนึงนะครับ ประกอบด้วย ครู ผู้ บริหาร และ ผู้ปกครอง จำนวน 20 คน เป็นต้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ระบุ นะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับว่ามีอะไรบ้างในกรณีก็อาจจะมีแค่ ส่วนของ ค่าอาหาร ว่างนะครับ20 คน นะครับคนละ25 บาท เป็นเงิน 500 บาทนะครับ ก็ระบุค่าใช้จ่ายลงไปจะสังเกตนะครับว่าให้ระบุรายละเอียดกิจกรรมกับงบประมาณลงไปนะครับแล้วก็ผลผลิตที่ได้นะครับก็จะเกิด คณะทำงาน นะครับ ด้านการ ใช้คำว่าสร้าง เสริมสุขภาพ ใน สถานศึกษา จำนวน 20 คนนะครับ ส่วนของงบประมาณก็ดึงมาจากส่วนของรายละเอียดนะครับใช้งบไปเท่าไหร่นะครับใช้ไปแค่500 บาทนะครับก็ครบทุกช่องนะครับก็มาคลิกที่บันทึกกิจกรรมนะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้น กิจกรรมที่1นะครับ แล้วก็งบประมาณรวมจะรวมให้อัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นเราทำอะไรเป็นกิจกรรมที่2นะครับก็มาคลิกเพิ่มกิจกรรมนะครับคลิกเพิ่มกิจกรรมแล้วก็กรอกแล้วก็เพิ่มกิจกรรมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเพื่อประหยัดเวลานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูส่วนที่เสร็จแล้วนะครับว่าหน้าตาหลังจากที่เราออกแบบกิจกรรมแล้วก็กรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ มาดูตัวอย่างที่กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของกิจกรรมที่1นะครับประชุมคณะทำงานครั้งที่1เพื่อจะตั้งคณะทำงานและกำหนดแผนและแนวทางในการจัดกิจกรรมนะครับอันนี้ผมได้เพิ่มเติมนอกจากส่วนของอาหารว่างนะก็จะเพิ่มค่าเอกสารประกอบการประชุมไปด้วย นะครับแล้วก็ค่าวัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็จะระบุงบประมาณไว้ในช่องนี้นะครับ ผลผลิตก็คือเกิดคณะทำงานด้านการสร้างเสริมสุขภาพในสถานศึกษานะครับใช้งบประมาณรวม 1,000 บาทนะครับ แล้วก็เพิ่มกิจกรรมมาเป็นกิจกรรมที่2นะครับประชุมคณะทำงานครั้งที่2เพื่อคัดเลือกนิทานสำหรับใช้ในโครงการจำนวน10เรื่องนะครับ ก็หลังจากประชุมครั้งแรกเสร็จนะครับก็ให้ คณะกรรมการนะครับทำหน้าที่ในการสำรวจนิทานนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพที่น่าจะมาใช้ในโครงการนะครับแล้วก็มาใช้เวทีที่2นี้นะครับในการพิจารณากันว่าจะคัดเลือกนิทานเรื่องไหนมาใช้ในโครงการนะครับก็มีงบประมาณ2ส่วนนะครับเป็นอาหารว่างกับค่าเอกสารประกอบการประชุม และก็ผลผลิตก็จะเป็นนิทานสำหรับใช้ในโครงการจำนวน10เรื่องใช้งบประมาณ 1,000 บาทนะครับ กิจกรรมที่3นะครับคือจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการเล่านิทานส่งเสริมสุขภาพสำหรับครูและผู้ปกครองนะครับ ก็จะมีค่าตอบแทนวิทยากรสังเกตใน ช่องนี้นะครับจะมีการพิมพ์ที่จัดเรียงกันจะแนะนำเทคนิคนิดนึงนะครับในการจัดพิมพ์กรณีที่ต้องการให้มัน เรียงตัวสวยๆนะครับคลิกที่ ตอนท้ายนะครับของบรรทัดนะครับแล้วก็ กดเคาะ1ครั้งนะครับในทุกๆบรรทัดที่เราต้องการที่จะให้มีการ เว้นวรรคอย่างสวยงามไม่ไปเรียงต่อท้ายกันยาวเป็นพืชนะครับ ก็คลิก ท้ายแล้วก็เคาะ1ครั้งนะครับหลังจากนั้นมันก็จะเรียงตัวให้เรานะครับสวยงามมากขึ้นนะครับ นี้ก็จะมีค่าวิทยากรนะครับก็เปลี่ยนปกติจะอยู่ที่ประมาณ600บาทนะครับต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มีค่าอาหารกลางวันอาหารว่าง เอกสารแล้วก็วัสดุนะครับแล้วก็ ผลผลิตก็คือครูและผู้ปกครองมีความรู้และทักษะการเล่านิทานส่งเสริมสุขภาพเพิ่มขึ้นนะครับใช้งบประมาณ 12,000 บาท กิจกรรมที่4ครับ จัดทำเอกสารนิทานส่งเสริมสุขภาพพร้อมใบงานกิจกรรมสำหรับนักเรียนอันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของเอกสารนะครับ ผลผลิตก็คือเอกสารนิทานส่งเสริมสุขภาพพร้อมใบงานกิจกรรมสำหรับนักเรียนนะครับ กิจกรรมที่5ครับจัดกิจกรรมชื่อว่ากิจกรรมเล่านิทานอังคารละเรื่องนะครับในระดับปฐมวัยและประถมศึกษา อันนี้ก็จัดทุกวันอังคารนะครับก็จะมีค่าวัสดุเป็นสื่อนะครับมาให้ครูจัดทำสื่อประกอบการเล่านิทาน ก็ใช้งบประมาณรวมๆที่ 5,000 บาทนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่6ประชุมคณะทำงานเพื่อประเมินและสรุปผลการดำเนินงานสุดท้ายนะครับใช้งบประมาณ 1,000 บาท อันนี้ก็สามารถแก้ไขได้อย่างเมื่อสักครู่นะครับ เคาะ1ครั้ง นะครับ ก็จะเรียงตัวให้สวยงามมากขึ้น นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับเทคนิคก็คือหากเรามีการเพิ่มเติมอีกนะครับก็มาคลิกเพิ่มกิจกรรมตรงนี้เข้าไปได้นะครับเพิ่มกิจกรรมตรงนี้เข้าไปได้ ในกรณีที่เราพิมพ์กิจกรรมเสร็จแล้วแต่ต้องการสลับลำดับกิจกรรมนะครับสามารถที่จะมาที่ปุ่ม3ปุ่มนี้ แล้วก็เปลี่ยนลำดับการจัดกิจกรรมได้นะครับเอาอันไหนไว้ก่อนอันไหนไว้หลังอันไหนได้ นะครับในกรณีเราต้องการจัดลำดับใหม่ไม่ต้องลบแล้วก็พิมพ์ใหม่นะครับเพื่อความรวดเร็ว งบประมาณนะครับตรงนี้จะรวมมาให้โดยอัตโนมัติถ้าเรากรอกช่องงบประมาณตรงนี้ ถูกต้องทุกช่องนะครับก็จะมารวมกันอัตโนมัติให้เรานะครับ อย่างโครงการนี้ก็ใช้งบรวมไปทั้งหมด 25,000 บาทนะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับผลการดำเนินงานที่คาดหวัง ทำโครงการนี้เสร็จแล้วอยากจะให้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อย่างที่เราออกแบบมาก็จะเกิดคณะทำงานด้านการสร้างเสริมสุขภาพในสถานศึกษา ครูและผู้ปกครองมีความรู้และทักษะการเล่านิทานส่งเสริมสุขภาพเพิ่มขึ้น และก็ตัวนักเรียนในระดับประถมวัยและประถมศึกษามีพฤติกรรมที่ดีในการสร้างเสริมสุขภาพของตนเองนะครับนี่คือ3ข้อที่เราต้องการจะให้เกิดขึ้นจากโครงการนี้นะครับนั่นก็คือตัวที่เรา พัฒนาโครงการขึ้นมานะครับมีทั้งหมด8ข้อนะครับก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับใน คลิปถัดไปนะครับจะมา แนะนำว่าแล้วหลังจากที่เรากรอกข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย นะครับเราจะ ส่งโครงการเหล่านี้ให้กับกองทุนพิจารณาได้อย่างไรเดี๋ยวจะมา แนะนำในคลิปถัดไปนะครับกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม ความเคลื่อนไหวของเราผ่านช่องทางต่างๆเหล่านี้ได้นะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณครับ